เกี๊ยวกรอบๆทอดกันใหม่ๆ มีไส้ไข่หมูสับไส้กรอกสายเกี๊ยวกรอบห้ามพลาด
สาย
และยังไม่พอยังมีไข่นกกระทาทอดอีกนะครับ กินกับช่างเปิ้ลวันนี้พามาในงานกล้วยไข่
พิกัด
เดินเข้ามาที่เกษตรร่วมใจหน้าร5นี่เอง มาถึงที่ร้านแล้วครับ เกี๊ยวกรอบๆหลากหลายไส้ ไส้ไข่นกกระทา หมูสับแล้วก็ไส้กรอก มีชุดละ 30 และ 40 วันนี้ช่างเปิ้ลจัดชุดละ 40 เลยครับ บอกแม่ค้าบอกราดน้ำจิ้มเยิ้มๆไปเลย น้ำจิ้มจะมีกลิ่นหอมผักชีนะครับ และรสชาติกลมกล่อมบอกเลยว่าอร่อยมากๆ นี่แหละครับไข่นกกระทาเต็มๆ ทอดกันใหม่ๆ กรอบใหม่แน่นอนครับ เดินตรงเข้ามาร้านจะอยู่ซ้ายมือ และอีกหนึ่งร้านที่ช่างเปิ้ลจะพามานะครับ เป็นไข่นกกระทาทอดไส้หนึบๆนะครับ ดึงออกมายืดๆเลย เป็นเมนูที่ช่างเปิ้ลชอบอยู่แล้ว พิกัดเดินเลยมาจากร้านเกี๊ยวนะครับ ตรงเข้ามาร้านจะอยู่ซ้ายมือ ชื่อร้านมะริขนมไข่นกกระทานะครับ เขาจะใส่ลังเหมือนไข่นกไว้เลย ทอดกันใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ งานกล้วยไข่มีตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 25 กันยา 68 นี้นะครับ อยากให้ช่างเปิ้ลไปชิมเมนูไหน บอกช่างเปิ้ลไว้ได้เลยครับ ก่อนงานจะหมด